กลับเข้ามาช่วงนี้เรามาจับตาอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยดีไหมคะพี่สำราญ
ใช่เพราะว่าวันที่สิบแปดวันวันวันมะรืนสิ
จะประชุมพรรคค่ะ
จะจะมีการประชุมพรรคกรรมการบริหารพรรคนะครับก็คงจะมีท่าทีที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่คนต่อไปจะเป็นใคร
ค่ะคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดต้องท่านนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นอดีตสสประชาธิปัตย์มาหลายสมัยคุณถาวรเสนเนียมท่านเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะตอนนี้คุณถาวรอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับถ้าฟังมาไม่ผิดนี่คุณถาวรประกาศเลยนะบอกว่าถ้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมานี่ยินดีที่จะไปร่วมงานอีกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
หนึ่ง ยินดีสนับสนุน
อ๋อ
ให้ลงสนามการแข่งขัน หัวหน้าพรรค
ครับ
สองเมื่อผมเสร็จจากคดี ที่โดนข้อหาขบฏ
อ๋อ ครับ
หรือยุยงปลุกปั่นหรือ ก่อการร้ายและหรือบุกรุกสถานที่ราชการเมื่อไหร่
ครับ
ก็ คงจะเป็นพรรคที่ผมคิดว่าผมรักมากที่สุด ก็อยากจะไปร่วมอยากจะนะฮะ
อ๋อ อยากจะอยากจะอืม
อยากจะไปร่วมกับพรรคส่วนจะอยู่ในฐานะอะไรได้หมดเช่นเป็นสมาชิกพรรคคอยให้ พูดคุยกับน้องๆพี่ๆ ก็ได้ได้หมดครับ
ตอนนี้ถ้าจับชีพจรจริงๆประชาธิปัตย์ มีอยู่กี่ทางเลือกกำลังที่จะฟื้นฟูที่จะไปกอบกู้พรรคกันใหม่มีสักกี่หนทางครับ
หนทางก็คือเอาเมนก่อนนะ
อ่า
เมนคือคือต้องกลับไปสู่อุดมการณ์ของพรรคที่ประกาศเมื่อวันที่หกเมษายนสองสี่แปดเก้านั่นคือเมื่อแปดสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ที่เน้นพรรคจะดำเนินการทางการเมืองโดยวิธีอันบริสุทธิ์ พรรคจะดำเนินการทางการเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อพี่น้องประชาชนเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งมีทั้งหมดสิบข้อนั่นคือตัวหลัก
ครับครับ
สอง จะต้องได้หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคที่มีความแข็งแกร่งและมีบารมีรวมทั้งมีวิสัยทัศน์
ค่ะ
ปรับปรุงพรรคเปลี่ยนแปลงพรรคให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนคนรุ่นใหม่ ประการที่สาม ความซื่อสัตย์สุจริตที่มาอันดับต้นๆเลย เพราะเหตุว่าจุดอ่อนของประเทศไทยณวันนี้ เราเป็นประเทศที่มีการทุจริตอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยแปด ของ ของประเทศทุกประเทศในโลกในขณะที่เนปาลที่เพิ่งเกิดเหตุ อยู่ลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด
อื้อฮือใกล้มาก
เขมรอยู่ที่ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเนี่ยครับคือเป็นจุดอ่อน ในการที่จะพัฒนาแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนโยบายแก้ไขปัญหาความต้องการความเดือดร้อนความเหลื่อมล้ำต่ำสูงความยากจนให้การศึกษาที่ทันสมัยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องควบคู่ไปกับวิถีทางทางการเมืองอันบริสุทธิ์และซื่อสัตย์สุจริตต่อพี่น้องประชาชน นี่คือหลักครับ
ครับ แล้ว รูปธรรมที่สัมผัสได้ตอนนี้มีตัวเลือกหรือยังมีกลุ่มที่เคลื่อนไหว
ตัวเลือกหมายถึงหัวหน้าพรรคนะ
อ่ามีกลุ่มที่เคลื่อนไหวที่จะเป็นหัวหน้าเนี่ยมีสักกี่กลุ่มตอนนี้ประมาณว่า
เจ้าตัวเองไม่เคยพูด แต่เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เชียร์ นะฮะก็มีอยู่ ผมจะยกตัวอย่างท่านเดียวซึ่งผมก็เชียร์นั่นคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บุคคลอื่นอย่าไปพูดถึงท่านเลยเพราะท่านไม่ได้อยู่ในสายในการออกรายการร่วมกับเรา แต่
อ๋อ
ท่านอภิสิทธิ์เป็นบุคคลที่ผมเชียร์ครับ
ยังยังโทษนะยังเห็นคุณแทนก็ไปหาคุณกรณ์ จาติกวานิชอย่างนี้มีนัยยะไหมหรือว่า ไม่มีอะไร
ผมคิดว่าคุณแทนนี่น่าจะทำหน้าที่ ให้ประชาธิปัตย์กลับเข้าสู่บรรยากาศเดิมๆใครก็แล้วแต่ที่
อืม
เดินออกจากพรรคไป ก็อยากให้คนเหล่านั้นกลับมาช่วยพรรคอีกครั้งหนึ่ง ส่วนจะเชิญมาเป็นหัวหน้าหรือไม่อย่างไร
ครับ
ก็ยังไม่ทราบเพราะไม่ได้อยู่ในวงสนทนาเอาสันนิษฐานเบื้องต้นว่า ต้องการให้คนเหล่านี้ กลับมาหา
กลับมาหาอืม
พรรคมาช่วยกันบริหารจัดการพรรคมาเป็นสมาชิกพรรคมาช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองในนามพรรคประชาธิปัตย์
อีกคนหนึ่งคุณเดชอิศขาวทองก็ปฏิเสธไม่ได้นะถึงแม้ปัจจุบันเป็นเลขาธิการพรรคแต่ในการทำแบนเนอร์ทำโพสต์ต่างๆเนี่ยนะ ก็แสดงถึงความพร้อมที่จะนำพรรคเหมือนกันใช่ไหมน้องหมิว
อืม
อ่าคุณถาวรคนสงขลาด้วยกันเนี่ยอ่านใจออกไหม
เอาไซอิน เอาไซอินเข้าไปหลายคนพูดเหมือนกับที่
ฮะ
คุณสำราญและคุณหมิวได้แสดงความคิดเห็นออกมาร่วมในรายการในฐานะเป็นผู้จัดรายการก็ตามนะครับ
ครับ
ว่าดูเหมือนว่าคุณเดชอิศ
ก็แสดงเป็นทางเลือกนะ
ต้องการที่จะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคด้วยนำเสนอด้วยอีกท่านหนึ่งแต่ไม่ได้พูดตรงๆนะแต่อาจจะดูทางอ้อมจากแบนเนอร์จาก
ครับ ใช่ใช่
TikTok หรือจากอะไรต่ออะไร
ฮะ
ถ้าเป็นคุณเดชอิศไหวไหมคะ ประชาธิปัตย์
ผมไม่วิจารณ์น้องเขานะฮะ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้กำหนดหรือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งมาจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้วิเคราะห์ดีกว่า
แต่เอาว่าถ้าเป็นคุณเดชอิศกับคุณอภิสิทธิ์ในมุมของคุณถาวรสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์มากกว่า
แต่แต่ อืม
ผมสนับสนุนท่านอภิสิทธิ์ท่านเดียว
ท่านเดียว
แต่ท่านอภิสิทธิ์จะต้องจูงมือคนที่เป็นเลขาธิการพรรคมานำเสนอเป็นแพ็คคู่
ท่านเดียว
เป็นแพ็คคู่
ถึงจะไปได้อย่างเช่น ท่านชวนหลีกภัยกับพลตรีสนั่นขจรประสาท
อืม
อ่า
แพ็คคู่กันนะ
แพ็คคู่
หรือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับท่านสุเทพเทือกสุบรรณแพ็คคู่กันนะ
อืม
ไอ้อย่างนี้เพราะเหตุว่าการใช้ การบริหารงานเป็นทีมทั้งผู้ที่เป็นหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคจะต้องไปด้วยกันได้อย่างมีความสุขและมุ่งมั่นในการพัฒนาพรรค
ถ้า ถ้าถ้าอภิสิทธิ์ กรุงเทพเดชอิศภาคใต้สงขลาเลขานี่ พอไหวไหม
ต้องถามตัวเขาก่อนผมไม่วิจารณ์
ถามใครฮะ
ถามทั้งสองคนว่าหนึ่ง เขาไปด้วยกันได้หรือไม่
อ๋อครับครับ
เพราะถ้าผมวิจารณ์เมื่อไหร่หรือ สื่อวิจารณ์ได้ฮะแต่ผมในฐานะ
อ่า
เพื่อนพ้องน้องพี่การอดีตเป็นสมาชิกพรรคมาห้าสิบสามปีวิจารณ์ให้คนหนึ่งคนใดเสียหายยัง
โอเค อืม
ผมคิดว่าจะไม่เหมาะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นความเหมาะสมหรือไม่พี่น้องประชาชนผู้โหวตหรือ voter เนี่ยจะเป็นผู้ตอบ
อืม
จะเป็นผู้ตอบครับ
แต่คุณถาวรเห็นด้วยไหมครับมีคนวิจารณ์คุณอภิสิทธิ์เหมือนกันว่าคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคือบอกว่าถ้าพรรคฟื้นคืนอุดมการณ์ได้ท่านถึงจะกลับไป แต่ก็มีคำถามเชิง ย้อนแย้งนิดหน่อยว่าคุณอภิสิทธิ์ก็กลับไปก่อนสิ
อืม
ไปสร้างศรัทธาใหม่แล้วก็เชิญคนมา
เมื่อวานผมไปออกรายการที่เนชั่นผมก็ กราบเรียนเชิญท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าเข้าไปเลย
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเปลืองตัว
อืม
เพราะเหตุว่าการทำศึก นั้น ใช่ว่าจะใช้กิฟเพน หรือ เอฟ สิบหก อย่างเดียว แล้วก็หย่อนอะไรลงไปมันต้องใช้ทหารราบหน่วยลาดตระเวนไกลและเข้ายึดพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
การที่ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อยากจะกลับไปช่วยเหลือพรรคแต่นี้ท่านอยากก็บอกไม่รู้นะแต่ว่าการที่เพื่อนพ้องน้องพี่แต่ละคนอยากได้ท่านอภิสิทธิ์กลับมาก็น่าจะไปจับเข่าคุยกับท่านอภิสิทธิ์
อ่า
วันนั้นท่านพูดเมื่อน่าจะหลายสองสามสัปดาห์แล้วมั้ง แต่วันนี้มันสถานการณ์เปลี่ยน วันเวลามันเปลี่ยน
อืม
ข้อมูลข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนท่านอาจจะเดินเข้าไปพรรคได้เลยก็ได้นะฮะ
ถ้าต้องการจะฟื้นศรัทธาใหม่เป็นไปได้ไหมคะว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้คนเก่าเลย เอาคนรุ่นใหม่แถวใหม่ ดันขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเลย สำหรับประชาธิปัตย์
ก็ได้ครับ ได้ฮะ
อืม
แต่ว่าคนนั้นจะต้องอยู่ใน แนวคิดที่จะต้องเดินตามอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ใช่เข้ามาปังปั๊บนโยบายคือการซื้อเสียง
อืม
เข้ามาปั๊บหาเงินเข้าพรรคโดยการทุจริต ไอ้อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
เออ
ไอ้แถว
หรือ เข้ามาปังปั๊บปรากฏว่ามาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วมาเป็นนายกก็เดินเข้าคุกเหมือนอย่างนายกบางคนที่อยู่ในคุกตอนนี้ หรือเข้ามานั่งบริหารงานปั๊บเอารัฐมนตรีเข้ามาปรากฏติดคุกไปแล้วนับสิบคนไอ้อย่างนั้นไม่ได้อะไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะ
แถวสองที่คุณเหมียวถามเมื่อกี้คุณถาวรมองเห็นตัวบ้างไหม เห็นหน้าเห็นตาบ้างไหม
ยังไม่ได้มองเห็นเพราะผมอาจจะมองคับแคบไป
ครับ
ยังไม่ได้มองน้องๆน้องๆอาจจะเป็นคนดี
อืมอืม
หรืออาจจะเป็นคนมีความสามารถ แต่ขณะนี้ยังไม่ได้มองเพราะเมื่อผมปักใจ
อืม
กับท่านอภิสิทธิ์แล้ว ก็ปักใจอยู่ตรงนั้น ไม่มีเผื่อเหลือไม่มีเผื่อเป็นตัวเลือกเว้นเสียแต่ว่าท่านอภิสิทธิ์ปฏิเสธถึงจุดนั้นแล้วผมก็จะมอง คนอื่นๆต่อไปอย่าเรียกว่าแถวสองเลยฮะ
อ่า
อยู่แถวหน้ากันทั้งหมดนี่แหละ
ครับครับครับ รวมความแล้วเนี่ยคุณถาวรบอกว่ารอบนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องออกมาสู้ไม่ใช่ ต้องไปอัญเชิญมาอย่างนั้นใช่ไหมต้องออกมาสู้เลย
เอ่อเอ่อเรียกว่าหนึ่งนะฮะถ้ามีการแข่งขัน
อ่า
ก็ต้องลงแข่งขันกันในสนามการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค
ครับ
ไม่ถึงกับต้องอัญเชิญ นะฮะไม่ต้องถึงกับขนาดนั้นแล้วผมดูนิสัยใจคอของท่านอภิสิทธิ์แล้วแต่ท่านไม่อยากที่จะให้พรรคแตกแยกหรือเปล่า
ครับ
เพราะถ้าเมื่อไหร่แข่งก็มักจะแตกกันทุกครั้งนะฮะมีน้อยมากที่ไม่แตกสมัยที่ผม เอาเชียร์ หมอวรงค์เชียร์กับแข่งกับท่านอภิสิทธิ์เราแข่งกันเสร็จก็จับมือกอดคอ ทำงานกันไปด้วยกันในพรรค แต่การที่ท่านอภิสิทธิ์ลาออกจากหัวหน้าพรรคก็เกิดจากท่านไม่สนับสนุนที่จะให้ไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับรัฐบาลรัฐประหารก็คือสามปอในขณะนั้น
ครับ
ท่านแพ้ญัตติในการลงมติท่านก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคครับ
ครับ
แต่ท่านก็ยังเป็นสมาชิกพรรคแต่เมื่อถึงคราวที่เห็นว่าพรรคไม่ได้อยู่ในในอุดมการณ์มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ในการทำการเมืองของท่านท่านจึงลาออกจากสมาชิกพรรค
อ๋อ
อืมอืม
เช่นไปจับมือกับพรรคที่ ทุจริตอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
แต่อย่างนี้ท่านรับไม่ได้ท่านจึงลาออกจาก
โอเคครับ
สมาชิกพรรคไป
มีอีกหลายคำถามแต่ว่าเวลาได้ตามนี้ก่อนคุณถาวรครับ ไว้ใกล้ๆนะ ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งดีไหมครับ
วันนี้ขอบพระคุณ
นะ
ด้วยความ
นะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณถาวรเสนเนียมนะคะ
คุณถาวรก็ยังเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
อืม
รวมไทยสร้างชาติก็มีข่าว นะน่าจะยืนยันได้แล้วมั้ง ว่าคุณขิงเอกนัฏก็ลาออกจากเลขาคุณดวงฤทธิ์ก็ลาออกจากกรรมการบริหารพรรค
อืม
แต่ว่ายังเป็นสมาชิกกับยังเป็นสมาชิกพรรคนะ
ลาออกแล้ว
ข่าวล่ามาเรือก่อนเข้าห้องมาเลยนะ
เอาเหรอคะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามรวมไทยสร้างชาตินี่ก็รู้สึกว่ามีหลายประเด็นให้เราจะต้องมาจับตามเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะเราจะมาจับตาทั้งพรรคการเมืองต่างๆรวมไปถึงทิศทางการเมืองไทยการเมืองภาพใหญ่และประเด็นความมั่นคงด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดของรายการจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ